เมนูแรกนะคะตำถั่ว
เอา
นี่เมนูที่สองเออเมนูที่สองนะคะนี่เลย เมนูอะไรคะพี่เนี่ย
ปลาหนึ่งมะนาวจ้า
ปลานึ่งมะนาวนะคะ
นึ่งมะนาวนะครับ
แยกสวงแยกสวง
เด็กล้างจานจ้ะเด็กล้างจาน
นี่ละจ้ะนี่นะคะปลานึ่งมะนาวนะคะอันนี้ก็ผักผักจากสวนนะคะ
เขาถามว่า
นี่ผักปลอดสารพิษนะคะ
อ้าวอ้าว
ยกมือเลยครับ
นิ่มๆเลย
โอ้ยพี่พี่ส้มแม่
พี่เป็นคนเอา
แต่นี้เป็นคนเป็นคนไปยกมา
เออ
นี่นะคะมะเขืออะไรนี่
มะมะเขือยาว
มะเขือยาว
จับดีๆ
เอา
น้องยุงจับอะไรน้องยุงจับอะไร
มะเขือยาว
จับไม้เดี๋ยว
ดู
อะไรวางทำไม
มะเขือยาวก็พี่
พี่ต้องไปจับไม้
มันนิ่มๆนะพี่ลองดูลองจับดูดิ
ลุงดู
น้องยุงปล่อยเพลินเลยเมื่อกี้
ฮะ
เออครับผม
มะเขือยาว
ไหนลุงลุงให้ลุงชิมหน่อยให้ลุงชิมหน่อย
มะเขือยาวนะคะลุงชิมหน่อยนี่
มื้อเย็นของพวกเรานะครับเนาะ
นี่ลุงชิมนะ
อยากครับเบิ่งยืนเฝ้าว่าไปใส่แล้วครับ
นี่
หอมหอมไหม
ปลาปลา
มากเลย
ลุงจะชิม
ปลาปลานึ่งมะนาว
ตำถั่ว
ชิมชิมชิม
อ่าลุงพลจะชิมต้มตำถั่ว
อืมแซ่บมาก
ปลานึ่งเนาะโอ้เข้ากันนะนี่
แซ่บไหม
ทำอย่างนี้เด้
แซ่บอืม
ไม่มีก้าง
ทำอะไรนั่นจะป้อนหรือเปล่านั่นจะป้อน
กดไลค์ด้วยนะคะ
ป้าแตนป้อน
แต่จะแชมทำ
ป้าแตนป้อนลุงนะครับ
และแล้วป้าแตนก็ป้อน
ป้า ไอ้ไหนเราอุตส่าห์ว่าจะให้ชิมเนี่ย
เราบรรยายอย่างนี้และแล้วป้าแตนก็ป้อนให้ลุงพล
บิ้วบิ้วไม่ขึ้น
ครับ
เอาลุงเลยอีกคำหนึ่งนะคะ
นี่ครับคนที่จะ
ลุงเอานี่หน่อย
กินเองก็ได้
แต่ลุงพลก็ตัดสินใจที่จะตักให้ป้าแตนเองนะฮะ
อ่า
เพื่อแสดงความมีน้ำใจ
นี่มันเป็นนาทีวัดใจเลยเป็นช็อตเด็ดไง
ช็อตเด็ด
รอช็อตเด็ดนี่แหละ
และอันนี้เป็นช็อตเด็ดแห่งปีที่ลุงพลจะมอบให้ใครนั้นดูครับผม
โอ้ยโอ้ยโอ้นึกว่าจะให้ป้านะคะ
เย้ยเลยเย้ยเลย
อร่อยนะอร่อย
ดูดู
กินกันไม่ลงกินกันไม่ลง
นี่นะคะ เมนู เมนูที่สองนะคะ
จะมีน้ำจิ้มด้วยนะโอ้สุดยอดนะครับ
มันบ่
มันข้าวมาทานเลยนะครับ
นี่นะคะ
มันมัน
บรรยากาศ
พุงมันสุดยอดอ่ะ
ตรงนี้มันก็จะเป็นก้างยาว
ถ้าได้ทอดนะทอดแล้วก็ราด
ปลาอะไรเนี่ย
จาระเม็ด
จาระเม็ดจ้ะ
จาระเม็ดปลาจาระเม็ด
ปลาจาระเม็ด
จาระเม็ดนะคะ
จาระเม็ดนึ่งมะนาวนะครับ
นึ่งมะนาว
อันนี้ผักสะเดานะครับ
นะครับ
สะเดาสดๆเด้อนี่
เราจะออกไปข้างนอกดีกว่า
จากสวนนะคะ
โนโนอันนี้สะเดา
เอานุกเอาหน่อย
ผมกินแล้วไง
นะ
ก็แบ่งก็แบ่งพี่กิน
ต้องไปทางตัวเอง
อะไรแล้ว
กินแล้ว
ใจหรือเปล่า
ลองลองนี่
พี่ใจหรือเปล่ากินแล้ว
เนอะ
มัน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 
เฮ้ยไม่ได้
จับตาดูอยู่
เฮ้ยเจ้าของถิ่นต้องกินให้คนอื่นดูดิ
เอา
เจ้าถิ่นเอ้ยปลาตาม
จะไหน
ปลาตาม สมัยสมัยพี่เป็นทหารอะใบมันเลยนะพี่กินใบ
มันต้องใส่ขวดหนูไว้
อ่าเออหน้านิ่งมากหน้านิ่ง
เป็นดอกมันมัน
หน้านิ่งมาก
ชิวเลย
ตอนยามแรงจ้า กลางทุ่งนาแล้วจ้าเด้อ
อ้าวไม่เป็นไรทุกคนตัดคลิปเถอะสงสารนุ
โอเคนะครับกลืนแล้วนะครับกลืนแล้วนะครับ
นี่นะคะ
ว่ามันดอกดอกมันบานอ่ะมันมัน
มัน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 จะมัน
มันไม่คมเหมือนเป็นดอกนะ
แต่แต่ถ้าลวกน้ำร้อนหน่อยๆหนึ่งมันจะ
อ่อนพอดี
พอดี
มันจะพอดีกิน
มันจะไม่
มันจะไม่ขมมาก
มันจะไม่ขมมาก
อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะเจอก้างเลย
เจอก้างเลยเหรอ
เจอก้างเลย
ปลาปลาจระเม็ดต้องระวัง
ก้างเยอะ
ก้างเยอะก้างเยอะ
ต้องระวังปลาจระเม็ดอ่ะ
คือหูจักแท้
นี่เผ็ดจวดจ้าด
พอๆกับปลาจีน
เดี๋ยวนี้บ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เด็กน้อยหูทันเบิดแล้ว
นี่ค่ะนกจะจ้
ไอ้กลางเล็กๆแต่มันอร่อย
ไม่มีก้างเลยตรงนี้
ผมมีข้าวเหนียวอยู่
นี่ไงข้าวเหนียวร้อนเนี่ย
ปลาผมจะกินตรงนี้
ำอืมอร่อย
นั่งกินไปเรื่อยครับนั่งกินไปเรื่อยตอนนี้ก็เราก็ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบกินไปเรื่อยครับกินไปเรื่อยรีบก้างจะติดคอค่อยๆกินครับ
มีน้ น้ำประจำการ
ปลามาเยอะครับปลาหนึ่งมาอีกสองตัวนะครับเมนูอะไรโน่นนะครับมาอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้ตำถั่วครับตำถั่ว
อ๋อนั่นเมนูตำถั่ว
คำที่สองนะคะ
อันนี้อนุบาลเมื่อกี้อ่ามหาลัย
อันนี้มหาลัยเหรอคะ เมื่อกี้อนุบาล อันนี้ อันนี้มหาลัยนะคะ เมื่อกี้อนุบาล เอาลุง
มหาลัย
ลองมหาลัยหน่อย
อันนี้อนุบาลอันนี้นั่น
อันนี้อนุบาลเหรอคะ
ใช่เมื่อกี้นี่มัธย
อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้อนุบาล อันเนี้ยมหาลัย เป็นยังไงลองลองค่ะอนุบาล
ใช้ช้อนไหนอันนี้
ตำอะไรนะของเธอน่ะช้าง
นะคะ
แต่
แม่ตำตำตำยัง
มันไม่ต่างจากมหาลัย
ไม่ต่างจากมหาลัยใช่ไหม ไม่ไม่เอาเลยหนูยังไม่ได้ใช้พี่อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาอีก
อ่า
ตำนรกสุดยอด
อร่อยมากพี่นุ่มนิ่มยังไม่หยุดกินเลยนะครับ
ไหนไหนเป็นยังไง
ช้อนเราไปไหน
โอ้พี่น้อยเผ็ดแล้วนะคะ
พี่น้อยต้องจัดแล้วแหละ
อ้าว
พี่น้อยครับ พี่น้อยต้องจัดแล้วแหละ
นี่นะคะ
เคี้ยวอยู่
ได้ได้
เต็มคำเลย
ได้ได้ได้เลย
เต็มคำเลย
เอาพี่อ๋อชิมหน่อยค่ะ ชิมยัง
ชิมเหรอ
ชิมชิม
นี่มันต้องนี่มันต้องนี่
หน้าท้องมันเลยใช่ไหม
ใช่
มาแล้วค่ะ
ปลาอบปลาอบ
เอาผักผัก
ปลาจีใจไรเขา
เอาอะไร
เออสะเดาออก
ลาดจีจ้าไม่ได้ไม่ได้ย่างไม่ได้เผาจ้ะ
นี่ปลาจีครับปลาจี
จีจ้าจีมา
อ่าปลาจี อันนี้เมนูจีนะคะ จีแปลว่าย่างนะคะ จีแปลว่าย่างนะคะ จีนี่จี จีแปลว่าย่าง
นี่นี่ปลาย่าง
อ่ะปลาจีปลาจี พี่น้อยชิมปลาจี
จระเม็ดจีนะครับอันนี้เมนูที่สองมานะครับเป็นย่างนะครับ
ปลาย่าง
จีจีเรียกจีค่ะ
ปลาจีเหรอ
จระเม็ดจีน้ำจิ้ม
อันนี้มันต้องสะเดานะครับ
อ่า
อันนี้น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วนะครับ
อืม
แล้วก็นี่ครับ
สะเดา
นี่นะครับตามด้วยสะเดาตามด้วยสะเดาหวานนะครับ
โอ้
เข้าเข้าเข้า
อ่ะ
เอาคือกินหลายเมนูตาม
เอาเอาให้ดูดิ
อร่อยอร่อยจริง
เอาทำไมเอามาตั้งในสวนเนาะ
อร่อยอร่อยแม่กำลังวุ่นวายอยู่กับข้าวเหนียว
ชิมไปทีละนิดนะครับ
ไม่ไม่มันไม่ผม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 จริง
มันมันดี
อืม
รักคุณป้ามากจ้า
คลิปนี่ทำไมไม่
เหนียวไม่มีแซ่บเด้อตำถั่วที่แบบ
ร้อนๆเลยเนี่ย
เสร็จยัง
เอาใส่เอาใส่นี่
เอาเลยร้อนนะ
มีมีมีรถไฟต้องถึงครับผม
เรียกเสื้อมา
การเป็นยูทูบเบอร์นะร้อนจีเลยใช่ไหม
หิวเลยค่ะมาเลยครับมา
แล้วไม่จีนะครับอืออร่อยนะ
แดกเด้อแดกเด้อ
ไหนไหนหนูชิมหน่อย ขออนุญาตนะคะเออคือมีตะการเนาะ
ทางนี้กลาง
ตรงนี้มันมีกลางเลยนี่เพราะว่ามันเป็นกระดูก
เอาน้ำอ่ะ
เป็นกระดูกอย่าง
อืม
กล้างมันอ่อนกล้างอ่อน
อืม
บังเล่น
อุ้ยอร่อยอร่อย
บังเล่น
มันมันอ่ะ
บางบาทเนี่ย
อร่อย
อร่อยดีอ่ะ
เปิดแป๊บเดียว
มันมันมันอ่ะ
เนื้อมันหวาน
อร่อย ป้ากินยางจีเนี่ย
มีก้างตัวนี้
จีเนี่ย
เนี่ยเนี่ย
กินยางเมนูจีนี่นะ
นี่นี่แถวซี่โครงเนี่ยตรงเนี้ย
ตรงเนี้ยมันอร่อย
มีก้าง
กินอะไรอีก
แต่ตรงนี้มี
กินกล้วยมดแดงมา
มันมากเลยอ่ะ
นี่เขากินอย่างนี้นี่ไหมนี่
อ่าขูดเอานะคะอืมเอา
เดี๋ยวเราย่อยก่อนเข้าไปกินใหม่
ลงมา
เลือดเลยไหม
จาระเม็ดจีบอ
น้ำพริกน้ำจิ้ม
คำนี้ของลุงนะคะ
น้ำจิ้มแจ่ว
โอ้
สะเดาสะเดามันตุ้ยเลย
สะเดามันนะครับ
สะเดานะคะ
นี่
เบิ่งครับใส่เป็นพุ่มนะครับ
ดูนี่ นี่ นี่คำนี้นี่ดู
อ่า
เอา
โอ้
ไม่ผม
ไม่ผม
อืมสุดยอดสุดยอด
ไปแล้ว
โอเคนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะ กับข้าวกับปลาเรานะคะ อีสานบ้านเฮานะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ
นี่นะ
กัปตันสาวๆก็ไม่คุยกับใครเลยนะ
อร่อยมาก
จิ้มเอาจิ้ม
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรากินข้าวกันก่อนนะคะ นี่อีสานบ้านๆเลยนะคะ
มันข้างในมัน
ได้บรรยากาศนะครับ
บรรยากาศดีมากๆสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
เอาดอเลยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้นกด้วยเนาะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นกก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
อร่อยมันอร่อยจริง
มากรสชาติดี
นี่เอาตำถั่ว
เออลวกหน่อยนึงมันจะอร่อย
นี่